เตรียมพบกับงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลทรงคุณค่า พระเครื่อง วิชาด้านโภคทรัพย์ แห่งธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ที่สุดในการอาราธนาพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทย ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกพระสมเด็จทรงเสือ รุ่นเสือนอนกิน ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ขอน้อมกราบสักการะพระเกจิอาจารย์รูปที่ 3 พระภาวนารัตนญาณ หรือพระครูบาอริยชาติ อริยจิตโต แห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงราย พระนักบุญแห่งแดนล้านนา ร่วมปลุกเสกเสริมสิริมงคล ในพิธีพุทธาภิเษกรุ่นเสือนอนกิน หลวงปู่ศิลา ณ มณฑลพิธีธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วพบกันในวันที่ 14 มิถุนายน 2568